สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็มาพอกับกำนันครับ
กำนัน
ชีวิตง่ายๆสไตล์กำนันครับผม
ครับกำนันพาเที่ยวกันเนาะ
ครับผม
หาอยู่หากินเนาะ
แมนครับ
แบบอีสานผมกับคนอีสานครับวันนี้กำนัน
วันนี้ก็ มา
พามาหาอยู่หากินเนาะ
ทอดแหครับผม
อันนี้หมายนี่คิดว่าชัวร์บ่กำนันครับ
คือสิได้อยู่คือสิได้อยู่ครับ
วัดหลวงบ่ อ้าวคือสิหมานครับคือสิหมาน รอมึงครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
คู่ใจครับผม
อันนี้แหจากซอกครับ
แปดศอกเก้าศอกครับผม
แปดศอกเก้าศอก
ครับผม
จัดไป
เผายี่สิบครับผมอันนี้เผายี่สิบครับอันนี้เด้อขนาดเด้อ
แม่นะครับ เอาลองมึงเด้อแต่กำนันครับเท่าที่ผมสัมผัสมาก็ที่ได้เห็นคลิปกำนันอีก ยาวๆต่อไปครับเพราะว่าโอ้กำนันเราพาลุยดีครับ
ครับผม พอกันหลายๆครับผม
แม่นครับ
ฝากติดตามเลยเด้อครับผม
ครับฝากติดตามครับกด ไลค์กดแชร์กด subscribe
แม่นครับ ไปครับลุยครับผม
ครับลุยครับ
โอ้กำลังไล่อยู่เลย เดี๋ยวเพิ่งวานมาตรงนี้นะ
เออ เกือบดีเกือบดี
บาทแรกครับผมบาทแรก
บาทแรกบาทแรกลองมึงครับ
ลองมือก่อนครับ ออกคลิปวะ อ้าว
สวัสดีหน่อย
วันนี้หน่อยทักทายหน่อยสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ยูทูบ
นี่โอ้โห สุดยอดเลยวะ
เฮ็ด ยูทูบ นำที่ทำยูทูบ
นี่สุดยอดเลย
เลย
นี่ก็เป็นนายพันเงินนะครับนี่ ว่ายน้ำเก่งทุกคนครับเพราะว่าเด็กน้อยที่อยู่ในคลิปผมนี่ว่ายน้ำเก่งทุกคนครับ ทุกคนว่ายน้ำเป็นเอาตัวรอดได้ในน้ำครับ กำนันหายแล้วครับ
ปลามีเยอะนี่พี่ก็มาหาไปนะแต่หลังๆพี่ไม่ค่อยได้มาแล้วหลายปีแล้ว
ได้ปลายัง
เพราะบ้านพี่ก็อยู่นี่แหละ
หนูได้ปลายัง
ได้ปลาแล้วอยู่นู่น
เหรอ
เขาไม่ห้ามใช่ไหม
เออเออได้ตัวเล็กไม่เป็นไร
ได้เราเราช็อต เราช็อตเลย
นี่พันหน่อยครับ เอามาเจอกันในป่า ทีมงานครับ สู้ๆ
ทีมงานเมาแล้ว
ตัวมึงอยู่นู่นมึงเอาไปทำไม
ถึงไหมเหยียบดิถึงเปล่า ไม่ถึง
อ๋อเราขับรถสิบ
นี่ครับกำนันวานบาทแรกเป็นได เป็นได
เดี๋ยวย้ายย้ายหมองครับผมย้ายสระใกล้ๆนี่แหละอยู่ใกล้ๆนั่นก็
ใหญ่มองใหญ่มองครับใหญ่มองอีกแล้ว
ไปครับ
จัดไป
รองเท้ากำนัน
ไม่ใช่หอยเจิงของเขา
กำนันกำนัน
กำนันไงเหี้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวฮอไปตามหากำนันก่อนครับ เดี๋ยวผมกำลังไปตามหากำนันครับกำนันหายครับ โอ้ย่านกำนันจมน้ำอยู่โอ้ กำนันอยู่พุ่นครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออ นี่กำนันนี่ครับโอ้จัดไปจัดไป งามงามงามเอางามเลย ข้างต่อ
เฮ้ยกำนัน
โอ้ โอ้ นี่ครับ โอ้นายพานอยู่ทั้งนี้ครับ
โอ้จับป่าในตัวนี้ครับผม
เป็นไงครับ
ปลาอะไรครับ
นี่หมานครับมีหมานครับมีหมาน
วันนี้ครับผม
นี่
เอ
เป็นโลครับเป็นโล
อ สุดยอดครับ
โลครับผม
โอ้เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับเนี่ย
เออเป็นโลเลยที่นี่
ซูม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 สวย
ปุ๋ยโล
สวยครับ
โล ไม่เหลือ
นี่ครับป่าได้มาครับ
เอาเลยตัดเลย
เออ
เป็นโล
เชื่อมันดิไอ้เหี้ยน่ะ
ทีนี้มึงโดนกูแน่ สั่งให้หนัก
นี่ทีนี้ดูนี่
ให้อ้วก สั่งให้อ้วก
เป็นไงกำนัน
โอ้ซ้ำกันเลยวะ
ฮะ
ตัวซ้ำกันเลย
โอ้หมานอยู่ครับ
นี่ตัวนึง เหยียบอยู่อีกตัวนึง
นี่หมานหมานอยู่หมานอยู่
เอาครับนี่ครับเออ
ครับผม
อย่าอย่า
หมานอยู่ครับ
อาจารย์ในหอยา
มาทานครับผม
มาตรฐานครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ สามแต้มครับกับนั้นคนเดียวเลย
นั่น กำนันใน เขาหน่อยครับกำนันเขาหน่อย
กำลังขน้อยครับกำลังขน้อยครับกิโลนะครับกำลังขน้อยครับกิโลนะครับ
เดี๋ยวงัดไซโลให้ดูครับผม
สุดยอด
กำลังขน้อยกำลังขน้อยกิโลนะครับ กิโลนะครับเฮ้ยกำลังขน้อยกิโลนะครับ
ไอ้ลง
<laughs>
เดี๋ยวกันเล่นมั่วซั่วอีก
เฮ้ยเดี๋ยวก็โง่ด้วยเดี๋ยวก็ไม้เสียบพุงเอา
เดี๋ยวกันไม่รู้ หวยแล้วเป๋า
ไม้ไผ่อีกหลายอยู่
เดี๋ยวกันเล่นมั่วซั่วงู ใช่ไหม ไอ้ลบเหี้ยโทรศัพท์กูด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เกี่ยวล้อก็เอาออกสิเอาขึ้นไปก็เอาออกตัว
เหี้ยมึงจำ เนี่ย
เอาดิขึ้นมาออกขึ้นได้มาออก
เอาขึ้นเอาออกเลยเดี๋ยวมันนี่
บ่อน้ำบ่ทันเข้าหรอก
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ครับปากนี่ คืออยู่ครับนี่ ได้สามแต้มแล้ว
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน
ตัวเดียวกันเลย
หาตีก่อน
ตัวปากนี่เชิงหมานครับเนี่ย
โดนไปเลยนะ
สามแต้มแล้ว
มาครับ
ครับ
เจออีกตัวแล้วครับผม
โอเคครับ
นี่ครับได้ตัวสุดยอด
ไอ้ยาครับ ลงมาครับ ไอ้ยาลงมาได้เหี้ย
เฮ้ย พอนพอนพอนเก็บปลาเนี่ยพอน
ปลาตอง ครับ
ของแท้ครับนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยพอนะ
อู้
เออเอา
มันทิ่มท้องเอา
ไม่ไม่ไอ้
เต เตเตบาดแผล
คอนเทนต์ดิคอนเทนต์ดิ
<laughs> นี่ครับบาดแผลในพานครับสุดยอด <laughs> นี่ครับเมื่อกี้นายพานกิ่งตกน้ำน้อยนึงครับเนี่ยโทรศัพท์ใส่ได้บ่ใส่ได้มาเบิ่งกันครับ
ดังนั่นน่ะโอ้ดังเลยอ่ะโอ้ย
ผมเปิดโทรศัพท์ดู โอ้ใส่ได้ครับ ของแท้ครับเนี่ยของแท้ครับโทรศัพท์ใส่ได้อยู่ครับ
จะรู้ป่ะลงเฟซด้วยลงทูมุกเลยนะ
โทรศัพท์ใส่ได้ครับเนี่ย ของแท้ เยี่ยม
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไอ้ลบ
โอ้ยลงเกี่ยวแต่ของอยู่นี่
สัตว์เอ้ย
ไอ้หายใจแรงคือ
นะครับ
นี่ครับทีมงานกำนันครับม้วนอีหลีครับมื้อนี้ม้วนครับ
โอเคเลยครับ
ไปเติมก่อนครับไปเติมก่อน
ม้วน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 
เติมพลังก่อน
เติมครับเติมเติมเติม นี่ครับขึ้นมาเติมแล้วเด้อบ้าน โอ้กำนันบ้านเฮานี่มักม้วนเด้อกำนันเขาหน่อยเด้อ มักครับผมมักแบบนี้ครับนี่
ไม่ดีไม่ดีขึ้นเหรอ
นี่ครับโอ้
โอเคครับ ตอนนี้หนูอยู่ไหนทำงาน
นี่ครับกลับมาเติมน้ำคือเก่าครับ เอ
ต่อครับผมสู่ต่อ
อมา ใส่มวนครับใส่มวนใส่ฮะ
เข้าใจอยู่ว่า มันก็แล้วมันมัน
จวด ของแท้ครับเนี่ย
ก็ต้องเข้าใจแล้วว่ามันฝืนกันไม่ได้ใช่ไหมโบ ถ้าเขาจะไปก็ให้เขาไป ถูกไหม
หยัดหยัดหลบกล้องไหน
แล้วแล้วถ้าเขาจะไปอ่ะ
คือลบกล้องอะไรเนี่ยมึง
ก็โทรบอกพี่
น้อยไปคุยหลบกล้องน้อย
หยัดลบกล้องอะไรเฮีย
ไอ้ลบ เฮ้ยมึงอะไรมึงไอ้ลบเฮีย เนี่ย เกี่ยว
โอ้โหเพื่อน
นี่ครับ นี่ก็
โอ้เพื่อน
เฮ้ย
โอ้เพื่อน
<laughs> นายพรานครับ
โอ้ยมึงก็เล่นอะไรเฮียอะไรเกินไปได้ลบไอ้สัตว์เอ้ย
เพื่อนไง
กูเสื้อขาวด้วยมึงก็อะไร
โอ้ยเพื่อนมึงเทมึง
มักมวนครับผมมักมวน
เออมาม้วนมาม้วน
สายมวนครับ
สายมวน
สายมวนครับ
สายลุยสายมวน
สายลุยสายมวนครับ
มึงโทรไปเพื่อน
ลุงกูจะตายแล้วเนี่ยสิ้นใจแล้วสนามชัยเนี่ยน้องโทรบอกเนี่ย มึงก็
ก็บอกมึงโทรไป
ไม่โทรแล้วโว้ย
โอ้เพื่อนมึงรักกูป่ะ
ไม่โทรแล้ว
เนี่ยไป
ไปครับเดี๋ยวเราไปพอกันข้าง
ครับ
ครับ
ล่างครับผม
ไปครับโอเคครับ
ตามกำนันครับลุย คลิปนี้ต้องได้กินครับคลิปเนี่ย
ไปครับมา
ไปครับ
มาเบิ่งน้ำกันครับผมว่าที่ได้ปลาบ่
ครับตามกำนันไปครับ
รอบนี้ ไปครับ
อยู่ฝั่งเรื่องเรามึงคุณเลย เล่าอะไร
สะอาดจังไอ้เหี้ย
กูจะคุยกับน้องกูอยู่เลยเว้ย มึงเอาที่เรียกเรียกกูทำเหี้ยอะไร
แล้วตัว
มันมีไม่มีแหอยู่เนี่ย
ครับนายพรานจะพัดลบกำลังสิลงน้ำครับ เอาลุย
คิดดีๆอย่า โอ้เท้ากู
นี่ครับ
นะ
ครับผม
ลบลบไปนี่ลบ
ผลครับโอ้กำนันก็ได้กันหมานคือเขาครับ
อู้ กำนันเลยหมาหรือเปล่า
อู้หมานครับ
ตรงนี้ลบตรงนี้
ลูกอีสานหาอยู่หากินครับลูกอีสานหาอยู่หากินครับหมานครับ มื้อนี้หมาน
ใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่เลย
ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ไงครับตัวนี้ไงนี่
พ่อถือว่า
อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหวไม่ไหว
กำนันบอกตัวนี้ไงอันนี้กำนันเด้อนี่กำนันเขาน้อยครับชลบุรี
ตีนิ้วละ
ไม่ไหวก็ทำใจไงหนู
ของแท้ หาอยู่หากินแบบ
ใช่ไหม
อยู่ง่ายกินง่ายครับ
เออ
ลูกอีสานอยู่ง่ายกินง่าย
ก็มีอะไรก็ ถ้าเขาจะไปก็บอกพี่ ที่จะลางานไป
ยอด โอ้
แล้วอยู่ใครอยู่กับอยู่กับแม่
สายมวนครับ
หลุดครับผม
บัว
เสียครับผม
ตามตามตาม
เอาไหมเดี๋ยวหาไหมครับผม
เอาไหมครับเอาไหม
เก่าเก่าตัวเก่าเลย
นี่ครับกำนันว่าเจออีกแล้ว
ไม่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ แบบรุ่นนี้รุ่นเดียวเนาะ
โอ้
เล็กกว่าสักน้อยนึง
กำลังงามครับ หาอยู่หากินเด้ออย่าตามมาเด้อ พวกเขาหาอยู่หากิน
ใหญ่ดี
ของแท้ ของแท้ป่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้เฮ้ย
แต่มันบอกของเท่ว่ะ
ของแท้ว่ะ
โอเคพอแล้วครับผม
นี่ครับ
พอแล้ว
มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับ
โมเมนต์ตัวนั้นโมเมนต์ตัวนั้น อันนี้น้อยกว่า
ของแท้ครับของแท้ยังได้อยู่ครับ
อันนั้นใหญ่ใหญ่กว่านี้
สวย
นี่มันอยู่ทางนี้แหละ